อย่าหนีแม่อุ้ยอายหยังคนเยอะแยะ
เหงือดไหล
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา อุดเสี่ยเบียร์ยักหน่อยครับ บ่คือหรอครับเจ้านี่ขายรถบ่คือมันไหนครับ <laughs> เขามาให้70ครับบ่ขายครับรีตวนเขา <laughs> บ่กล้าขายครับ
บ่กล้าขายเขา
<laughs> อันนี้ขายแล้วครับ พร้อมส่งครับ มือแรงครับ บินยาวครับพูดล่ะนครนายก ตอนแรงครับเอาส่งนครนายกครับ ประกาศขายอยู่63ครับ จบ64ครับ <laughs> โอ้เงินหลายซื้อรถมีแบบนี้ครับต่อขึ้นครับ มีซื้อรถแบบต่อขึ้นครับ HO 74แม่นบ่คือ มันรหัสเครื่องหยังตัวนี้
นี่นะ
มันรหัสเครื่องหยังตัวนี้
โดเจตตี้
HO 74แล้วเนาะ ซีนอกครับ ออปชั่นเต็มนะภายใน ระบบไฟฟ้ายังใส่ได้เกือบทุกจุดแม่นบ่ ยกหัวไฟฟ้าด้วย
แก้หมดเลย
ฮะ
แก้หมดเลย
ใส่ได้หมดเลย ยกหัวไฟฟ้านี่ใส่ได้เนาะ
เลย
ยกหัวไฟฟ้านี่ เดิมนอกนะครับ
เดิมนอกเลยหัวสปริง
หัวสปริงด้วย ถ้าเป็น หัวยกธรรมดาแล้วมาแปลงใส่กระบอกโช้คนี่มันจะต้องมีตัวดึงล็อกตัวนี้เหมือนธรรมดาปกติ แต่อันนี้มัน เดิมมาแบบนี้เลย จบที่64ครับ พร้อมส่งมือแรง จวดครับพี่น้อง ภายในสวยนะคันนี้ ภายในสวยมาก แอร์เย็นครับ แต่เพลงต้องร้องเอาเองฮะ <laughs> กระบอกน้ำใหญ่ อันนี้6 ตันป่ะนี่
6 ตัน 6 ตันไงครับมันเป็น6 ตันสันเด้
ซัมมิดด้วยนี่แม่นบ่ซัมของซัมมิดบ่
แม่น เงาเห็นไหม เสียดายมันยังใหม่อยู่เลย นั่นแหละเพราะว่าเขาขายกับบ้านนี่เขาเฮ็ดกับบ้านใหม่
พูดถึงนี่ถ้าเฮ็ดกระบะใหม่นี่ก็จำเลยเนาะขายกระบะนี่ยกชุดนี่กระบะ
เงาเลย กระบะใหม่ 60,000 เฮ็ดใหม่60,000
อ๋อถ้าเฮ็ดใหม่ 60,000
แม่นใหม่เลยลูกนี่ก็เฮาก็ขายจัก30,000นี่20,000ไหมขาย20,000ไหม
ขาย20,000
20,000เฮาก็ซ้ำตัวขึ้น40,000เนาะ
40,000ได้กระบะใหม่จัดทรงใหม่
ได้รถใหม่เลย
อันนี้แหนบเนิมยังก็จัดใหม่หมดแล้วมันบ่
จัดเลี้ยงใหม่เลย
แหนบก็เซเบียมาครับเลี้ยงแหนบใหม่เรียบร้อย
เปลี่ยนถังใหม่ย้ายแบตมาไว้ตรงนี้
เอาถังเก่ามันเป็นยังไง
บอกก็สิเปลี่ยนถังใหม่นะ
อ๋อ
ใส่มีเนี่ยมัน
ถังมีเนียม
แบตมาไว้นี่
ไงแบบมันนี่ อันนี้ขายตามสภาพบ่นี่
แม่นเข้าไปสภาพนี้
ล่างบ่นี่
ฮะ
สิล่างบ่นี่
บอกสภาพนี้เลย
เอาไปยังสิเลย
รถใช้งานเนาะ
รถใช้งาน <laughs> รถใช้งานครับมือแรงด่วนนครนายกครับผม หูสามมันก็ยังไม่ทันรวมเด้ลองโยกมั้ง อู้ แน่นเปียครับ ปกติโยกจังซี่บางขั้นมันรวมนี่ขานี่ยึกยักยึกยักเลย ฝาท้ายบ่ต้องห่วงครับ แมคโครมันอยากอยู่ๆ ลงไป <laughs> หนาตึบ
หนาอีหลีว่ะมึง นี่ไหม อันนี้ยังบ่พอ อันนั้นอีกเนาะ
อันไหนอีกวะ
เออ อันนี้อีกไง
โอ้
เจ้าเบิ่ง
เบิ่งครับ เสริมบักอย่างหนาครับ โอ้ ตอนแรกเสี่ยเบียร์กะจะจัดทรงใหม่ครับนี่
นี่ไปเจอคันใหม่
จะไปเจอคันใหม่ก่อนครับ คันนี้ประกาศขาย 63 ครับ แต่มันจบ 64 ครับพี่น้อง มันเป็นแบบไหนเนี่ย เสี่ยเบียร์ขายที่ 63 นะฮะ ต่อราคากันไป ต่อราคากันมา จบครับ จบที่ 64 <laughs> ขายครับ เย็นนี้ยังต้องไปส่งครับ นครนายก ยังต้องด่วนนครนายกเย็นนี้ งึดหลาย มีแต่เขาต่อลงครับ เจ้านี้ต่อขึ้นครับพี่น้อง อีก 10,000 จบที่ 640,000 บาทนะครับ คือบ่พี่น้อง แต่เครื่องดีมากนะครับคันนี้ เสี่ยเบียร์บอกเครื่องดีมากเลย แต่เสี่ยเบียร์บอกว่าเครื่องมันเล็กไปหน่อยหนึ่ง อยากได้เครื่องใหญ่ ภายในสวยนะครับ ภายในสวย ภายในสวยสะอาดครับ อันนี้ที่กั้นรองเท้าครับ ที่วางรองเท้า สแตนเลส ใจด่วนครับ คัสซีสวยนะครับ สีนอกด้วย สวยครับ หัวคัสซีแบบสเปคนอกมาเลยครับ สวยงามนะครับ กระบะใหญ่นิดนึงครับ เสี่ยเบียร์บอกว่าจะจัดทรงใหม่ แต่พอดีว่ามีคนถูกใจครับ ก็จบกันไป เสี่ยเบียร์ก็รอไปเอาคันใหม่แล้วกันครับ ก็รอไปเอาคันใหม่ เหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจกับเสี่ยเบียร์จริงเลย ขาย 63 เขาต่อจบที่ 64 อ่ะ เดี๋ยวสิเอาแมคโครไปลงครับบัดนี้
ขุดเอียน
ขุดเอียน
ขุดเอียนอยู่นี่ล่ะ
เออ เดี๋ยวสิพาไปหาปลาไหลครับพี่น้อง เฮ้ย วิทย์วะนี่ เสี่ยเบียร์ ฮะ เอารถออกวะนี่ อาจารย์
เห็นบอกง่ายไหมครับ
โอ้ย เอาใส่มา แล่นเข้าโกดังเลยครับ แม่ง รถเขาหัวยังใหญ่เลยครับ ปานคฤหาสน์ครับพี่น้อง 12 ล้อเขา เหมือนคฤหาสน์เลย ภายในยังใหญ่เลย ดูอย่างเงี้ย เอา คันนี้ก็จบกันไปนะครับ คันนี้จะเอาไปส่งตอนเย็น อันนี้เขาก็จะเอาไปรถไปลงครับ ว่าจะไปจกปลาไหลว่าซั่น จักสิได้จกปลาไหลหรือสิได้จกหยังดอก นี่ วางหางในหัวเลยครับ เออ เอาวางหางในหัวพี่น้อง เด้งดึงๆ เลย แน่ <laughs> มีของเล่นอีก มีของเล่นอีก <laughs> กับแกล้ม กับแกล้ม <laughs> โอ้ รถเขาปานคฤหาสน์วะ ปานคฤหาสน์ครับ ปานเฮียนหลังหนึ่งเหรอ รถคันนี้ ขายนะครับ ขายหมดครับ มีหยังเหลือครับ ขายอย่างเดียว <laughs> ขายอย่างเดียว ถืกใจขาย เอา คือเปิดน้ำมาสั่น โอ้ โอ้ โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวจะเอาลงครับพี่น้อง จะเอารถลง เออ ขอกระท่ายไปทั่วทีป มุ่นอุยปุย ปานหมากระเต่านะ เอา กูบอกว่ามันลงไม่ได้ ลงไม่ได้ ยังจะให้กูมาลง <laughs> ใช่ไหม โอ้ ขี้ไงตกใส่ดินทางเขา บอกว่ามันลงไม่ได้ ลงไม่ได้ ยังจะให้กูมาลง <laughs> โอ้โห เดินลงเลยนะ โอ้ โอ้ย ขาตั้งมันคือจังสีล่มมันน่ะ เอ้า บอกหน่อยๆ มันว่าย่านรถบ่นี่ โอ้ ขาตั้งมันบ่ค่อยเที่ยงครับ อันนี้จะเอามาล้างครับ จะเอาไปล้าง สำหรับแมคโครก็จะเอาไปล้าง เพราะว่าพรุ่งนี้หยุดครับ เพราะว่าเสี่ยเบียร์ต้องไปส่งรถก่อน บ้านเราก็มีงานครับ ต้องไปดันหินคลุกอะไรไม่รู้ ก็เลยน่าจะหยุดวันหนึ่งก่อนพรุ่งนี้ เริ่มเลย เอาเก็บเข้าโกดังคืน โอ้ เขามีไม้รองด้วยครับ เอาไว้เหยียบสำหรับไว้ล้างรถ เฮ็ดจั่งใดเอา จึก เหยียบ มอบเลยบัดนี้ โอ้ เอาหยังฮ้องอะ ฮะ จะเอาไหนบ้าง เอายางรถนี่บ่ โอ้ นี่เขาเจียวไว้ให้มือปืนมาล้างครับ โอ้ย มันไกล มันไกล เดี๋ยวนะ ร้อย โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ฮ้อนพี่น้อง ไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ